สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นนี้เลยนะครับ เป็นไม้ ด่างสี ออกแดงเลยนะครับ ดูใบเขานะครับ กระดูกสีแดงนะครับ แล้วก็ก้านใบ ม่วงออกดำเลยนะครับ ขอบใบพลิ้วเล็กน้อยนะครับ ใบหนานะครับ แล้วก็ลักษณะ ปลายเรียวแหลมโค้งมนนะครับ พื้นฐานใบจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ มีสีเขียวอ่อนตัดนะครับ ใบนี้ก็มีความด่าง เปิดมาสีชมพูเข้มออกแดงเลยนะครับ ใบนี้สียังไม่เข้านะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีชมพูละเลื่อนะครับ เป็นไม้กำลังเปิดสีนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเขามีหน่อเกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเขาทำไมถึงมีหน่อนะครับ เพราะว่าเป็นไม้เมล็ดนะครับ ก็ ลักษณะหน่อก็ด่างดีนะครับ มีหนึ่งหน่อนะครับ ก็ไม่ได้ตัดยอดนะครับ ก็ เขา เป็นไม้หน่อของเขาเองนะครับ แสดงว่าต้นนี้อาจจะ มีลักษณะของ อาจจะมีปัญหาที่โคนต้นนะครับ แล้วทำให้ คือถึงมีหน่อขึ้นมานะครับ ก็ต้อง รอดูไปนะครับว่าหน่อที่เกิดขึ้นจะ แข็งแรงและก็แตกใบได้ดีไหมนะครับ ต้นนี้ก็สีถือว่าสวยนะครับกำลังใบล่าสุดก็เปิดได้ได้ดีนะครับ เป็นลายแฉลบข้างนะครับ ก็มีตัดกับสีด้านในนะครับ เป็นไม้ ไม้สามสีนะครับ ส่วนใบนี้ก็สีแตกๆหน่อยนะครับ ก็ถือแต่ก็ถือว่า ได้เปิดสีออกมาแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูในใบต่อๆไปนะครับ ว่าเขาจะมีสี เปลี่ยนแปลงหรือ เปิดด่างได้มากขึ้นแค่ไหนนะครับ โดยเฉพาะใบ ยอดใหม่ก็เปิดด่างได้สวยครับ เกือบทั้งใบนะครับ ก็รอดูว่าต้นนี้เขาจะมีความ เข้มของสีแล้วก็เปิดด่างได้ในใบต่อๆไปอย่างไรนะครับ เป็นไม้สายพัฒนานะครับต้นนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ นี่ก็นำไม้ก้านสั้นแล้วก็เป็นไม้ ทรงใบใหญ่นะครับต้นนี้นะครับมาให้รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ